แล้วสิ้นเดือน เดือนใหม่ สายฟรีที่ต้องทำก็คือ นี่ครับ สุ่มการ์ดฟรีครับ เราจะเห็นกิจกรรมสลามนะครับ ว่านี่มันจะมีให้เราทำเสร็จสิ้น Quest coc Mission ทำทุกวันแล้วเราจะได้ลูกเต๋าสองนะครับ ผมก็ทำทุกวันไป มาที่ เอ็น พี ซี Chamber of Commerce นี่ครับ ก็มาที่ coc Mission นะครับ นี่ครับ ผมมีเหรียญ เหรียญสุ่มการ์ดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมทำทุกวัน แล้วก็ถ้าการ์ดซ้ำก็ย่อยการ์ดบ้าง ก็ยอมรับไปนะครับ แล้วก็ทำเราจะได้วันละ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญใบสุ่มการ์ดเนี่ย สิบ เหรียญแมว แล้วเราก็มาที่ล่างผ่อนเหมือนเดิมครับ เราก็จะได้การ์ดฟรีเดือนละ สอง ใบ เป็นไงครับ นี่ครับ สูตรปั๊มการ์ดฟรี การ์ดฟ้าด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็มาตู้เดิมที่เรารัก ตู้ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ มาที่ตู้ฟ้านี่ครับ มาที่ตู้ ตู้สีฟ้าเป็นกาชาการ์ดนะครับ นี่ ก็คลิกไปครับ อันแรกนี่จะเป็นการ์ดขาวนะครับ เราข้ามไปเลยครับ การ์ดขาวเราไม่สนใจ เราเป็นกลางเกมแล้ว นี่เราจะมาการ์ดขั้นกลางนะครับ รายละเอียดก็จะเป็นการ์ดฟ้า อันดับแรก เราอยู่แนวสองแล้ว โอเค แนวสอง แนวนำโชค จำได้ไหมครับ นั่นแหละครับ โอเค มาที่การ์ดชั้นกลาง การ์ดสำหรับ sniper ที่ผมต้องการนะครับ ก็มี สามใบหลักๆ เหมือนเดิมนะครับ มาดุกใส่ส่วนหัวนะครับ ก็ใส่ไปเลยสามใบ แต่ถ้าใครได้การ์ดเป็นหนีบารูก็โอเคครับ แล้วก็ใส่ส่วนอาวุธ นี่ครับ อนูบิสสามใบ แล้วก็ใส่ส่วนประดับก็ มารินสเฟียร์สามใบ แค่สามการ์ดนี้นั้นเท่านั้นนะครับ แค่สามการ์ดนี้เท่านั้น ถ้าได้การ์ดใบอื่นก็ใส่สมุดไปเลยครับ โอเคครับ กดไปเลยครับหนึ่งที อีกแล้วแหละ ลงมาครับสวยๆ มาแล้วครับ ลูกแรก การ์ดฟ้าใบแรกของเดือน เอาเลิกเอาใช้กันหน่อยโว้ย ไปเลยหนู เฮ้ย วาดอน เรายังไม่มีนี่ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ใส่ได้นะเนี่ย ใส่ได้นะครับ วาดอนบวก พี เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก P โบนัสอีก สามเปอร์เซ็นต์ เอาเรื่อง มาที่การ์ดใบที่สองกันเลยนะครับ เอาเหมือนเดิมนะครับ สามใบที่เราต้องการ มาดุก มารินสเฟีย แล้วก็อนูบิส ถ้าได้สามใบนี้ก็ ประสบความสำเร็จ สำหรับเดือนนี้แล้วครับ โอเค ไปครับ การ์ดใบที่สอง ทำพิธีอะไรดีวะเนี่ย กินน้ำก่อนคอแห้ง เราจะ เพิ่มเสียงก่อน ไม่มีเสียงในเกมเลยเนี่ย ตั้งแต่พูดมาไม่มีเสียงเลยล่ะ โอเคครับ เฮ้ย กดไปแล้ว เฮ้ย การ์ดอะไรเนี่ย ใส่ส่วนเกาะได้ Final P Damage Reduction หกเปอร์เซ็นต์ เอาเลิกเอาชัยนะครับ การ์ดสองใบแรกของเดือนนี้นะครับ
Wow.
นี่ เราจะไม่ย่อยนะครับ เราจะใส่สมุดอย่างเดียว ส่วนธนูนะครับ ตอนนี้ผมใส่อนูบิสนะครับ แล้วก็มารีน่า แล้วก็มีสกอร์เปียนนะครับ ใส่ตามนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเราใส่วาดอนเราจะได้ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ กับ P Bonus สามเปอร์เซ็นต์ ใส่สมุดไปครับ ไหลนะครับผ้าคลุม เราตอนนี้ผมใส่การ์ดอะไรวะเนี่ย Whisper M Damage Reduction งั้นเราใส่ได้นะครับ งั้นเรามาเปลี่ยนเป็นการ์ดฟ้ากันครับ โอเค ถอดการ์ดก่อน ถอดการ์ดส่วนผ้าคลุมไปนะครับ ตั้งแต่สมัย แรกๆผมไปฟาร์มโกดก็ได้การ์ดโกดมา ก็ถอดไปครับ นี่ แล้วเราก็ได้ส่วนไหลมาก็ใส่ไปก่อนนะครับ ถ้ามีการ์ดดีกว่านี้ก็ค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง สำหรับสายฟรีได้การ์ดส่วนไหนก็ใส่ไปก่อนครับ นำการ์ด เอ้ย เสียบการ์ดดิ นี่ โอเคครับ อย่างน้อยเราก็ถึกขึ้น ส่วนการ์ดโกดที่เราถอดมาก็ สงสัยเอาเข้าสมุดไปแล้วนะครับ เราก็ย่อย โอเค เอาไว้สุ่มเดือนหน้านะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ วันแรกของเดือนของสายฟรีนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และที่สำคัญ วิธีหาเพชรชมพู รู้กันแค่นี้นะ แล้วเจอกัน See you ไหม